<laughs> ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่ที่วัดพระพุทธแสงธรรมนะครับ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับ เราเข้ามาภายในบริเวณวัดนี้แล้วนะครับ บอกได้คำเดียวว่าใหญ่โตมโหฬารมาก ใหญ่โตมากเลยครับ แล้วก็ ประติมากรรมอะไรต่างๆเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ มีพระวิหาร มีพระอุโบสถนะครับ แล้วก็มี รูปโดมเขาเรียกว่าโดมนะครับ โดม ทรง บาทนะครับ รูปบาทคว่ำนะครับ ครอบพระพุทธรูปสีขาวนะครับ อยู่ภายในบริเวณโดมนี้นะครับ เราก็ขับรถ ขับรถดูตามจุดต่างๆนะครับ ถ้าจะเดินก็เดินได้แต่มันไกลนะครับ แต่ละจุดนี่ไกลนะครับ เพราะพื้นที่ของวัดกว้างมากนะครับ กว้างมากนะครับ ขับรถจะสะดวกสบายกว่านะครับ เรากำลังจะไปดูจุดอื่นกันนะครับ โอ้มันเป็นอะไรที่ Amazing ใหญ่โตมโหฬารนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่า วัดพระพุทธแสงธรรมแห่งนี้นะครับ มีอะไรที่แบบน่าสนใจนะครับ เป็นอะไรที่ Amazing มาก เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันต่อนะครับ